ตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไป สาขาเภสัชกรรม โดยกองการประกอบโรคศิลปะ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข พืชวัตถุ หมวดขอไข่ ขันทองพยาบาทในวงเล็บ หมากดูก ยางปรอก ไม้พุ่มขนาดใหญ่หรือไม้ยืนต้นขนาดย่อม เนื้อไม้ รสเมาเบื่อ สรรพคุณ แก้ลมพิษ แก้ไข้ แก้กามโรค เปลือกต้น รสเมาเบื่อ สรรพคุณทำให้ฟันทน รักษาโรคตับพิการ แก้ประดง แก้พิษในกระดูก แก้โรคผิวหนัง ฆ่าพยาธิ แก้โรคเรื้อน มะเร็ง คุดทะราด กลากเกลื้อน ข่าต้น ในวงเล็บ ตะไคร้ต้น เทพทาโร ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เนื้อไม้และราก รสร้อน กลิ่นหอมฉุน สรรพคุณแก้ท้องขึ้น อืดเฟ้อ ขับลมในลำไส้ แก้ลมขึ้นเบื้องสูง หน้ามืด วิงเวียน ขี้ครอก ไม้พุ่มขนาดย่อม คล้ายมะเขือ ใบ รสขื่น สรรพคุณแก้ไอขับเสมหะ ราก รสเย็น สรรพคุณถอนพิษไข้ทั้งปวง ใช้ทั้งห้า รสขื่นเย็น สรรพคุณแก้ไตพิการ ขี้หนอน ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เปลือกต้น รสขมเย็น สรรพคุณแก้ไข้ตัวร้อน แก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ขี้เหล็กบ้าน ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ใบ รสขม สรรพคุณ แก้ระดูขาว แก้นิ่ว ขับปัสสาวะ แก้กระษัย ถ่ายพิษไข้ พิษเสมหะ ถ่ายพลดึก ดอก รสขม สรรพคุณ แก้หืด ฟอกศีรษะ แก้รังแค แก้โรคประสาท แก้นอนไม่หลับ เปลือกต้นรสขม สรรพคุณ แก้กระษัย แก้ริดสีดวงทวาร กระพี้ รสขม สรรพคุณ แก้ร้อนรุ่ม กระสับกระส่ายเพราะพิษไข้ แก่น รสขม สรรพคุณ แก้กามโรค หนองใน แก้กระษัย แก้เหน็บชา แก้ไฟธาตุพิการ ราก รสขมเย็น สรรพคุณ แก้ไข้กลับ ไข้ซ้ำ ขี้เหล็กเลือด ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบอ่อนมีสีแดงเข้ม แก่น รสขมจัด สรรพคุณ แก้กระษัย แก้ไตพิการ ปวดบั้นเอว ปวดปัสสาวะ บำรุงโลหิต ขับฤดูเสีย ขี้อ้าย ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เปลือกต้น รสฝาด สรรพคุณแก้บิด แก้อุจจาระเป็นฟอง แก้ปวดเบ่งสมานแผล เข็มขาวในวงเล็บเข็มใหญ่ ไม้ยืนต้นขนาดย่อมถึงกลาง ราก รสหวาน สรรพคุณ แก้โรคตา เจริญอาหาร เข็มแดง ไม้พุ่มขนาดใหญ่ ราก รสหวานเย็น สรรพคุณแก้เสมหะ แก้กำเดา บำรุงธาตุ แก้บวม แก้เจ็บตัว เข็มป่า ไม้ยืนต้นขนาดย่อมถึงขนาดกลาง เปลือกต้น รสเมาเบื่อ สรรพคุณ ตำคั้นเอาน้ำหยอดหูฆ่าแมลงเข้าหู ใบ รสเมาเบื่อ สรรพคุณฆ่าพยาธิทั้งปวง ดอก รสฝาดเย็น สรรพคุณแก้โรคตา ตาแฉะ ตาแดง ลูก รสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้ริดสีดวงงอกในจมูก ราก รสเฟื่อน สรรพคุณแก้เสมหะในท้อง ขับเสมหะในทรวงอกและแก้ฝีในท้อง เขยตาย ในวงเล็บเขยตายแม่ยายทำศพ เขยตายแม่ยายชักปก เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กถึงกลาง เนื้อแข็ง ราก รสขื่นปร่า สรรพคุณกระทุ้งพิษ แก้พิษฝีภายในและภายนอก ขับน้ำนม แก้พิษงู พิษแมลงกัดต่อย แก้ไข้กาฬ แก้โรคผิวหนังพุพอง ดอกและลูก รสร้อนเมา สรรพคุณ ตำทารักษาโรคหิด ขอนดอก ไม้ยืนต้นตายจากต้นพิกุลและต้นตะแบก ลักษณะเหมือนไม้ผุสีขาวเป็นจุดๆในเนื้อไม้ ขอนดอก รสจืดหอม สรรพคุณ บำรุงตับ ปอด หัวใจ บำรุงทารกในครรภ์ ทำให้ใจชุ่มชื่น ข่อย ไม้ยืนต้นขนาดกลาง แก่น รสเมาเบื่อ สรรพคุณ แก้แมงกินฟัน แก้ริดสีดวงจมูก เปลือกต้นและเนื้อไม้ รสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้แมงกินฟัน แก้ปวดฟัน ใบ รสเมาอ่อน สรรพคุณ คั่วให้กรอบชงน้ำรับประทานเป็นยาระบายอ่อนๆ เมล็ด รสมัน ร้อนน้อย สรรพคุณบำรุงธาตุ เจริญอาหาร แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อ เป็นยาอายุวัฒนะ ราก รสเมาเบื่อ สรรพคุณฆ่าพยาธิ แผลเน่าเปื่อย ข่อยหย่อง หรือข่อยเตี้ย ไม้ยืนต้นขนาดกลาง รากและเนื้อไม้ รสเมาเบื่อ สรรพคุณขับปัสสาวะ ขับเมือกมันในลำไส้ แก้กระษัยไตพิการ แก้คลื่นเหียนอาเจียน เขี้ยวงูในวงเล็บเล็บครุฑ ไม้ต้นขนาดย่อม ราก รสจืดเย็น สรรพคุณ แก้กระษัยไตพิการ ขับปัสสาวะ แก้พิษซาง แก้ไข้ แก้สะอึก แก้ปวดศีรษะตัวร้อน แก้ไข้สันนิบาต เมล็ด รสเมาเบื่อ สรรพคุณ แก้พิษสัตว์กัดต่อยถอนพิษ ไข่เน่า ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เปลือกต้น รสฝาดหวานชุ่ม สรรพคุณ แก้พิษตานซาง แก้อุจจาระเป็นฟอง เหม็นเปรี้ยว แก้ท้องเสีย แก้ตานขโมย ขับพยาธิไส้เดือนในท้อง ราก รสฝาดหวานเบื่อ ขับพยาธิไส้เดือน บำรุงธาตุ เจริญอาหาร ไข่มด ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบรสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้โรคผิวหนัง กลากเกลื้อน ดอกรสเมาเบื่อ สรรพคุณขับพยาธิไส้เดือนในท้อง ลูกรสร้อน สรรพคุณตำพอกฝีบ่มหนองให้แตกเร็ว เปลือกต้นรสเมาเบื่อ สรรพคุณตำคั้นเอาน้ำมาหยอดหู แก้แมงเข้าหู กระพี้รสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้เกลื้อนช้าง แก่นรสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้โรคเรื้อน รากรสเมาเบื่อ สรรพคุณแก้พยาธิ ขี้กลาก แก้รังแค คงคาเดือด ในวงเล็บหมากเล็กหมากน้อย ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใบ เปลือก ต้น รสเย็นเฟื่อน สรรพคุณ ต้มเอาน้ำอาบแก้คัน แก้ซางตัวร้อน คนทา ในวงเล็บสีฟัน กะลันทา ไม้พุ่มขนาดใหญ่ รากอ่อนและต้น รสขมเฝื่อนฝาดเย็น สรรพคุณ แก้ท้องร่วง บิด ลดความร้อนในร่างกาย กระทุ้งพิษ ไข้พิษ ไข้กาฬ ไข้หัวลมทุกชนิด แก้ร้อนในกระหายน้ำ คนทีสอเขมา หรือคนทีสอดำ ไม้พุ่มขนาดใหญ่ เปลือกต้น รสร้อน สรรพคุณแก้ปวดท้อง แก้เลือด แก้ลม เป็นยาอายุวัฒนะ รากและเปลือก รสร้อน สรรพคุณต้มรับประทานหรือประคบ แก้ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ บำรุงและรักษาไข้ ใบสด รสร้อนหอม สรรพคุณ คั้นเอาน้ำรับประทานแก้ปวดศีรษะ รักษาเยื่อจมูกอักเสบ ถอนพิษสาหร่ายทะเล ยาง รสร้อนเมา สรรพคุณบำรุงกำลัง ขับเลือดขับลมให้กระจาย ฆ่าพยาธิผิวหนัง แก้คุดทะราด รากรสเมาร้อน สรรพคุณแก้ลม ขับเหงื่อ แก้ริดสีดวงแห้ง คัดลิ้น ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ รากรสร้อนจัด สรรพคุณแก้เส้นเอ็นพิการ บำรุงเส้นเอ็น ห้ามใช้กับบุคคลที่เป็นโรคเส้นประสาทพิการ คันทรงมีสองชนิดคือ ไม้พุ่มขนาดย่อม และเป็นต้นขนาดย่อม แต่สรรพคุณเหมือนกัน เปลือกต้นและใบ รสฝาดเฟื่อน สรรพคุณต้มอาบแก้บวม เนื่องจากโรคไต หัวใจพิการ น้ำเหลืองเสีย เหน็บชา คราม ไม้พุ่มต้นเล็ก ใบรสเย็น สรรพคุณดับพิษ แก้ไข้ตัวร้อน แก้ปวดศีรษะ ต้น รสเย็น สรรพคุณฟอกขับปัสสาวะให้บริสุทธิ์ แก้กระษัย แก้นิ่ว แก้ปัสสาวะขุ่นข้น ครบทั้งสาม ในวงเล็บครอบจักรวาล ครอบตลับ ครอบฟันสี ไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน ครอบจักรวาลในวงเล็บสารเข้าเปลือก ก่องข้าว ครอบตลับในวงเล็บมะก่องเข้าหลวง ครอบฟันสีในวงเล็บตอบแตบ โผงผาง ต้น รสขม สรรพคุณบำรุงโลหิตและขับลม ใบ รสขมติดร้อนเล็กน้อย สรรพคุณบ่มหนองฝีให้แตกเร็ว ดอกรสขม สรรพคุณฟอกลำไส้ให้สะอาด บ่มหนองให้เกิดเร็ว ดอกรสขม สรรพคุณฟอกลำไส้ให้สะอาด บ่มหนองให้เกิดเร็ว รากรสขม สรรพคุณแก้ลม แก้ดี บำรุงธาตุ แก้มุทกิจ แก้ไอ แก้ไข้ผอมเหลือง บำรุงกำลัง คางแดงในวงเล็บคาง กางขี้มอด มะขามป่า ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เปลือกต้นรสฝาดเฝื่อน สรรพคุณแก้ท้องร่วง แก้ตกโลหิต แก้บวม แก้ฝี แก้พยาธิ เปลือกต้นรสฝาดเฝื่อน สรรพคุณแก้ท้องร่วง แก้ตกโลหิต แก้บวม แก้ฝี แก้พยาธิ เปื่อยเน่า แก้ลำไส้พิการ บำรุงธาตุ ฝนทารักษาโรคเรื้อน แผลเน่าเปื่อยเรื้อรัง ทาหัวฝี ใบรสเฝื่อน สรรพคุณแก้ไอ ดอกรสหวาน สรรพคุณบำรุงธาตุ แก้ปวดบาดแผล แก้พิษฟกบวม แก้คุดทะราด แก้ตาอักเสบ ควินิน ต้นชิงโคนา ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ก้าน ใบ และเปลือกต้น รสขมจัด สรรพคุณแก้ไข้จับสั่นในวงเล็บมาลาเรีย บำรุงน้ำดี แก้ร้อนใน คูน ในวงเล็บชัยพฤกษ์ ไม้ยืนต้นขนาดย่อมถึงขนาดกลาง ใบใหญ่ดอกสีเหลืองห้อยเป็นพวง ฝักกลมยาวเกลี้ยง เนื้อในสีดำ เนื้อในฝัก รสหวานเอียน สรรพคุณระบายท้อง ช่วยบรรเทาการแน่นหน้าอกฟกช้ำ แก้ลมเข้าข้อและขัดข้อ ดอกรสขมเปรี้ยว สรรพคุณแก้ไข้เป็นยาระบาย เปลือกและใบรสฝาดเมา สรรพคุณบดผสมทาฝีและเม็ดผื่นตามร่างกาย ใบรสเมา สรรพคุณระบายท้อง แก้พยาธิผิวหนัง รากรสเมา สรรพคุณฝนทารักษาขี้กลาก และเป็นยาระบายท้องแก้คุดทะราด แก่น นักไสยศาสตร์ใช้ทำปลัดขิกลงยันต์ผูกเอวเด็ก เพื่อให้ปีศาจไม่มารบกวนเด็ก เปลือกต้นรสฝาด สรรพคุณ แก้ท้องร่วงสมานแผล เปลือกเม็ดและเปลือกฝัก รสเมาเบื่อ สรรพคุณถอนพิษยาเบื่อเมา ทำให้อาเจียน กระพี้ รสเมา สรรพคุณแก้รำมะนาด แค ในวงเล็บ แคแดง แคขาว ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เปลือกต้นรสฝาดจัด สรรพคุณแก้ท้องร่วง คุมธาตุ แก้บิดมูกเลือด สมานแผล ทั้งภายในและภายนอก ใบ รสจืดมัน สรรพคุณแก้ไข้เปลี่ยนอากาศ ในวงเล็บไข้หัวลม แก้ไข้หวัด เปลือกต้นแคป่า รสฝาด สรรพคุณต้มเอาน้ำชะล้างบาดแผลให้แผลหายเร็ว แคแตร ในวงเล็บ แคแกว ไม้ป่ายืนต้นขนาดกลาง ดอกรสหวานเย็น สรรพคุณขับเสมหะและโลหิต ขับผายลม รากรสหวานเย็น สรรพคุณขับเสมหะ แก้ลม แคฝอย ในวงเล็บ แคขาว ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เนื้อไม้และเปลือกไม้ รสฝาดเฝื่อนหวาน สรรพคุณแก้ท้องร่วง แก้บวม แก้ตกโลหิต แก้พยาธิ แก้ฝีเปื่อยพัง รากรสฝาดเย็น สรรพคุณแก้ริดสีดวงงอก คำไทยในวงเล็บคำแสด คำเงาะ ไม้พุ่มขนาดใหญ่ หรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ดอก รสหวาน สรรพคุณบำรุงโลหิต แก้โรคโลหิตจาง สมานแผล แก้บิด แก้โรคไต เมล็ด รสร้อนหอม สรรพคุณแก้ลม สมานแผล ตัดไข้ รก ในวงเล็บเนื้อหุ้มเมล็ด รสหวาน สรรพคุณระบายท้อง คำฝอย ในวงเล็บคำ ดอกคำ ไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน ดอก รสหอมร้อน สรรพคุณ บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท ขับฤดู ดอกแห้งรักษาโรคดีพิการ เกสร รสหวาน สรรพคุณ บำรุงโลหิตและน้ำเหลืองให้เป็นปกติ แก้แสบร้อนตามผิวหนัง เมล็ด รสหวานร้อน สรรพคุณ ระบายท้อง ขับเสมหะ แก้โรคผิวหนัง แก้บวม ขับระดู ป่นเป็นยาพอก แก้ปวดมดลูกหลังคลอดบุตร น้ำมันจากเมล็ด รสร้อน สรรพคุณ แก้โรคขัดข้อ แก้อัมพาต แก้ฝี คว่ำตายหงายเป็น ในวงเล็บ ฆ้องสามย่านตัวผู้ ไม้ต้นเล็กใบหนา ใบ รสเย็นเฝื่อน สรรพคุณ ตำพอกแก้ปวด แก้อักเสบ ฟกบวม และถอนพิษ น้ำที่คั้นจากใบผสมการบูรใช้ทาถูนวดแก้เคล็ด แก้ขัดแพรง ไคร้เครือ ไม้ต้นเล็ก ราก รสขมขื่น ปลา สรรพคุณแก้พิษไข้ พิษกาฬ เจริญอาหาร ชูกำลัง ฆ้องสามย่าน ไม้ต้นขนาดเล็ก ใบ รสเย็น สรรพคุณ ตำพอกฝีถอนพิษ แก้ปวด รับประทานภายใน ดับพิษร้อน ใบผสมน้ำประสานทองสตุ ตากแดดให้แห้ง บดเป็นผงทาลิ้นเด็กอ่อน แก้ละอองซาง งิ้ว ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ใบสด สรรพคุณ ตำคั้นเอาน้ำทาต่อมในคออักเสบ กากพอกแก้ฟกช้ำอักเสบบวม ดอกแห้ง สรรพคุณ ตำผสมน้ำทาระงับปวด ราก รสเบื่อเมา สรรพคุณ บำรุงกำลัง แต่ทำให้อาเจียน ยาง รสฝาด สรรพคุณแก้ท้องร่วง แก้ระดูตกหนัก บำรุงร่างกาย งิ้วป่า ในวงเล็บงิ้วผา นุ่นป่า ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ราก รสเมาเบื่อ สรรพคุณบำรุงกำลังทำให้อาเจียน ใบ ตำเป็นผงทาภายนอกแก้ฟกช้ำ ฝนกับน้ำทาแก้ต่อมอักเสบ ดอกแห้ง ทำยาทาระงับความปวด และแก้พิษไข้ ใช้ผสมกับเมล็ดฝิ่น น้ำนมแพะ และน้ำตาลแก้ริดสีดวง ยาง รสฝาด สรรพคุณบำรุงกำลังแก้ระดูขาว หงอนไก่ดอกกลมในวงเล็บหงอนไก่ป่า ไม้ดอกต้นเล็กๆ ราก รสเผ็ดขื่น ร้อนเล็กน้อย สรรพคุณแก้ไข้เพื่อลม ในวงเล็บ ไข้ฤดูฝนมีอาการท้องอืดเฟ้อ แก้พิษไข้ แก้โลหิต แก้ลมอัมพฤกษ์ บำรุงธาตุ แก้หืด แก้เสมหะ หงอนไก่ทะเล ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ราก รสกร่อยเค็ม สรรพคุณขับน้ำคาวปลาหลังคลอดบุตร แก้ประจำเดือนไม่ปกติ เหงือกปลาหมอ ในวงเล็บดอกขาว ดอกสีฟ้า ไม้พุ่มขนาดกลาง ใบเป็นจักเว้าใหญ่ ริมใบมีหนามแหลมคม ใบ รสร้อนเล็กน้อย สรรพคุณตำพอกรักษาโรคปอดบวมและแผลอักเสบ ใบอ่อนต้มกับเปลือกต้นอบเชย รับประทานแก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อ ลูก รสร้อน สรรพคุณขับโลหิตอย่างแรง แก้ฝีตานซาง รากรสเฝื่อนเค็ม สรรพคุณ ต้มอาบแก้พิษไข้ หัวผื่นคัน แก้โรคผิวหนังทุกชนิด ต้น มัดตำให้ละเอียด พอกปิดแผลเรื้อรัง ถอนพิษ รับประทานแก้พิษฝีดาษ เป็นยาตัดรากฝี ใช้ทั้งห้ารสร้อน สรรพคุณ แก้ไข้หัว แก้พิษฝี แก้พิษกาฬได้ดีมาก จากนารายณ์ไม้ต้นเล็กๆ ใบสดรสเย็น สรรพคุณตำผสมสุรา พอกปิด แก้พิษฝี แก้ปวด แก้ฟกบวม ถอนพิษได้ดี แก้อักเสบทุกชนิด แก้พิษสัตว์กัดต่อย จันกระพ้อ ไม้ยืนต้นขนาดกลาง แก่น รสร้อนหอม สรรพคุณ แก้ไข้สันนิบาต แก้ไข้เพื่อเลือดและลม ดอก รสเย็นหอมจัด สรรพคุณ แก้ไข้บำรุงหัวใจ จันเกราะ ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เนื้อไม้ รสขมหอม สรรพคุณ แก้ไข้เพื่อดี แก้กระษัย แก้ตับปอดพิการ แก้ร้อนในกระหายน้ำ จันชะมดหรือจันหอม ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ แก่น รสขมหอม สรรพคุณบำรุงหัวใจ แก้ลมวิงเวียน แก้คลื่นเหียนอาเจียน ทำให้ใจชื่นบาน แก่น รสขมหอม สรรพคุณบำรุงหัวใจ แก้ลมวิงเวียน แก้คลื่นเหียนอาเจียน ทำให้ใจชื่นบานสดชื่นแจ่มใส ชูกำลัง ใช้ทำยาหอม จันแดง ไม้ยืนต้นขนาดย่อม เนื้อไม้และแก่น รสขมเย็น สรรพคุณแก้ไอ แก้ซางอันบังเกิดแต่ดี แก้เลือดออกตามไรฟัน แก้บาดแผล แก้ไข้ เพื่อดีพิการ ทำให้ชื่นใจ แก้ร้อนดับพิษไข้ทุกชนิด ฝนทาแก้ฟกบวม จันเทศ ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เนื้อไม้และแก่น รสขมหอมร้อน สรรพคุณ แก้ไข้ดีเดือด ดีพุ่ง แก้กระสับกระส่าย ตาลอยเผลอสติ บำรุงตับ ปอด น้ำดี เมล็ดในรสหอม ฝาด หวานสุขุม สรรพคุณแก้กระหายน้ำ บำรุงกำลัง แก้ลม แก้จุกเสียด แก้กำเดา แก้ท้องร่วง แก้ปวดขัดมดลูก ขับลมในลำไส้ บำรุงโลหิต แก้บิด บำรุงธาตุ รกหุ้มเมล็ดในวงเล็บดอก รสหอมฝาดร้อน สรรพคุณ บำรุงโลหิต บำรุงผิวเนื้อให้เจริญ จันลูกหอม ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เนื้อไม้ รสขมหวาน สรรพคุณ บำรุงประสาท บำรุงเนื้อหนังให้สดชื่น แก้ไข้ตับ ปอดพิการ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้เหงื่อตกหนัก ขับพยาธิ ผลสุก รสหวานฝาด สรรพคุณ รับประทานกับน้ำกะทิสด บำรุงกำลัง แก้ท้องเสีย จันโอ หรือลูกอิน ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เนื้อไม้ รสขมหวาน สรรพคุณบำรุงประสาท บำรุงกำลัง แก้ตับปอดพิการ แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้เหงื่อตกหนัก แก้ไข้ตัวร้อน จันทนา ในวงเล็บจันขาว ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เนื้อไม้ รสขมเย็น สรรพคุณแก้ไข้อันบังเกิดแต่ตับและดี บำรุงเลือดลม แก่น รสหอมเย็นติดร้อน สรรพคุณแก้ไข้กำเดา บำรุงหัวใจ แก้ลม แก้อ่อนเพลีย จาก ไม้กอ ใบคล้ายใบมะพร้าว เกิดที่ลุ่มเค็ม ใบรสฝาด สรรพคุณแก้ลมจรต่างๆ แก้เสมหะ และดับพิษทั้งปวง นมจากเป็นเกล็ดสีดำอยู่ใต้ท้องใบ รสฝาดกร่อย สรรพคุณแก้ลมจร ลมป่วง แก้ไข้ ท้องเสีย แก้พิษตานซาง ลิ้นเป็นฝ้าละอองขาว จามจุรี ก้ามปู ฉำฉา ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เปลือกต้น รสฝาด สรรพคุณสมานแผลในปาก ในคอ เหงือก หรือฟันผุ แก้ริดสีดวงทวาร แก้ท้องร่วง ห้ามโลหิตตกใน เมล็ด รสฝาดเมา สรรพคุณแก้กลากเกลื้อนและโรคเรื้อน แก้เยื่อตาอักเสบ ใบ รสเย็น สรรพคุณทำให้เย็นดับพิษ แก้ปวดแสบปวดร้อน จิกเขา ไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ เปลือกต้น รสร้อนเล็กน้อย สรรพคุณแก้ปวดศีรษะ แก้เสมหะพิการ แก้ระดูขาว เมล็ด รสร้อน สรรพคุณแก้แน่นจุกเสียด จิกนา ไม้ยืนต้นขนาดกลาง เปลือกต้น รสร้อนเล็กน้อย สรรพคุณแก้ปวดศีรษะ แก้เลือดออกตามไรฟัน ใช้เบื่อปลา เนื้อไม้ รสร้อนเฝื่อนๆ สรรพคุณขับระดูขาว เมล็ด รสร้อน สรรพคุณแก้แน่นจุกเสียด รัดมดลูกหลังการคลอดบุตร แก้เยื่อตาอักเสบ แก้อาเจียน ฝนทาแก้ตัวร้อน แก้ไอเด็ก ใบ รสฝาด สรรพคุณแก้ท้องร่วง ราก รสขื่นเย็น สรรพคุณระบายท้อง จุกโรหินี ไม้พุ่มขนาดย่อม ราก รสขมเย็น สรรพคุณถอนพิษไข้กาฬ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ลดความร้อนในร่างกาย บางตำราว่ารสสุขุม สรรพคุณ แก้ไข้เพื่อโลหิต แก้ลมปลายไข้ เจตพังคี ไม้ต้นเล็กๆ ราก รสเผ็ดขื่นปลา สรรพคุณแก้ท้องขึ้น ปวดแน่นในท้อง ขับลม ทำให้เรอ ฝนกับน้ำปูนใสผสมกับมหาหิงและการบูร ทาท้องเด็กอ่อน แก้ท้องขึ้น อืดเฟ้อ แก้ปวดท้อง ขับผายลม เจตมูลเพลิงขาว ไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบ รสร้อน สรรพคุณ แก้ลมและเสมหะ ดอก รสร้อน สรรพคุณ แก้โรคตา แก้หนาวและเย็น ต้น รสร้อน สรรพคุณขับโลหิตประจำเดือน ราก รสร้อน สรรพคุณขับลมในกระเพาะอาหารและลำไส้ แก้ริดสีดวงทวาร แก้บวม แก้คุดทะราด บำรุงโลหิต บำรุงธาตุ เจตมูลเพลิงแดง วงเล็บ ไฟใต้ดิน ไม้พุ่มขนาดเล็ก ราก รสร้อน สรรพคุณบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต ขับลมในลำไส้ และกระเพาะอาหารให้เรอ แก้ท้องอืด เฟ้อ เสียด แน่นหน้าอก ทำให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น ถ้ารับประทานมาก ทำให้แท้งลูก บดเป็นผงปิดพอกฝี ทำให้เกิดความร้อน เกลื่อนฝีได้ แก้ริดสีดวงทวาร เฉียงพระนางแอ ไม้ยืนต้นขนาดย่อมถึงขนาดกลาง เปลือกต้น รสฝาดเย็น สรรพคุณลดความร้อน แก้ไข้ กล่อมเสมหะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แล้วพบกันตอนต่อไปค่ะ ตอนต่อไปจะขึ้นต้นด้วย หมวดชอช้าง สวัสดีค่ะ